ขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่ง ไปแล้ว อู้อู้ เหมือนกับปลานิลนะครับผม
นี่หอยอะไร
อืมอืมอืมนี่ครับ หมอใบโพผสมเวียดนามอืม ตัวละเจ็ดแปดขีด จะมีตัวละหนึ่งกิโลไหม อู้ ใหญ่มาก เต็มหน้าจอเลย
นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่
อืม ความยิ่งใหญ่อลังการ เจ็ดขีด ประมาณนี้แหละครับปลาหมอใบโพผสมเวียดนามนะครับตัวละเจ็ดแปดขีดนะครับ ตัวยิ่งใหญ่ครับ
ไข่หรือว่า
ไข่ยัง
โอ้ย
มาเช็คดูกันว่านะครับว่าไข่ใหญ่ไข่สมบูรณ์ยังพร้อมที่จะเพาะพันธุ์ยังครับผม โอ้โห แต่ปลาใหญ่ยังต้องใส่ถุงมือนะครับปลาหมอนะครับ
เอาน้ำมาใส่ก่อน
นี่ครับ
ระวังเหยียบไปด้วย
ใหญ่ทุกตัว ใหญ่ทุกตัว สองตัว หนึ่งกิโลสองขีด ตัวละหกขีด เจ็ดขีดนะครับ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
เออ
ตัวใหญ่แล้ว โอ้ไข่แล้วนี่ครับเนาะ ไข่แล้วไข่แล้วนี่ตัวนี้ไข่แล้วท้องอุ้มๆครับ
ไข่แล้วอุ่มๆเลย
ท้องอุ้มๆไข่แล้ว
ไข่อยู่แต่ยังไข่ไม่ดีหรอกใหญ่ได้
ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
เว้ยเข้าหน้า
นี่ไข่แล้วครับตัวนี้ก็ไข่นี่ครับท้องอุ้มๆ แต่ไข่ยังไม่เต็มยังไม่สมบูรณ์ นะครับไข่นั่นก็ไข่นะครับนี่ตัวไข่ไข่
เนี่ยปลาค้างปลาค้าง
อ๋ออันนี้ปลาค้างบ่อ ปลาค้างบ่อเนาะ
โอ้ ทำอย่างนี้นี่นี่
มันคือโอ้
โอ้ ไข่ครับไข่แล้วนี่เริ่มไข่แล้ว ปลาแปดเก้าเดือน ตัวนี้จะเป็นปลาค้างบ่อ หนึ่งเล็กๆนี่จะเป็นปลาค้างบ่อ ปลาค้างบ่อ
ปลา
นี่ครับ ใหญ่ๆกันเลยใหญ่กันเลย
อืม
ก็ต้องรอลุ้นว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพาะไปต้องรอลุ้นถ้าติดก็อีกหนึ่งเดือนครับได้เจอกันครับลูกปลา นี่ครับ
มีน้ำหา
นี่ตัวยาวๆนี่จะเป็นตัวผู้นะครับความ ตัวผู้จะยาวนะครับ ตัวเมียจะอ้วนใหญ่ นี่ โอ้ ใหญ่ทุกตัวใหญ่ทุกตัว สบาย ไข่แล้วครับเริ่มไข่แล้ว นี่ ไข่ครับนี่ตัวนี้ไข่ อืม ใหญ่มาก
เอาเอาเอานั่นออกที่ตะเกียบ
ตัวนี้ก็ลูกพันธุ์ถ้าเลี้ยงประมาณห้าเดือนก็จะได้อยู่ครับสองตัวโล สองตัวโลได้แน่นอนครับ นี่ครับ โอ้ยใหญ่ ไปชั่งกันให้ดูสดๆเลยครับ ไปชั่งให้ดูกันเลย นี่ครับตัวเดียวนะครับผม ปลาตัวเดียวนะครับ อ่าแปดขีดเกือบเก้าขีดเอ้ยแปดขีดนะครับผม ปลาตัวเดียวแปดขีดนะครับผม ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับผมต่อตัวครับ ความยิ่งใหญ่นะครับของปลาหมอ ใบโพผสมเวียดนามนะครับ ใหญ่ยักษ์ ใหญ่ทุกตัว
อืม
นะครับ ไปชั่งอีกตัว หนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัว อ่าตัวนี้ หกขีดนะครับผม แปดเดือนเก้าเดือน หกเจ็ดขีดแปดขีดต่อตัว
ทำดูที่หมดยัง ไม่ได้มันตายมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม
ตัวใหญ่
นี่ครับตัวนี้เจ็ดขีดครึ่งครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูครับเดี๋ยวจะเอาไปลงกันครับผม เตรียมเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ลูกพันธุ์นะครับผมเดือนหน้า พร้อมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ ใส่ลังไว้นะครับ เตรียมเอาไปที่ บ่อเพาะนะครับ ใส่รถลากนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะไปลงบอกเอาบอกหากัน
ยิ่งใหญ่อลังการ